โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับเกม SCUM นะครับ อืมซีซั่นสองนั่นเองซีซั่นหนึ่งจบไปแล้วซีซั่นสองสวยกว่าประมาณนี้ <laughs> เพิ่มเติมคือความกาก <laughs> มัน drift ไม่ได้แล้วล่ะ พอ drift ปุ๊บเข้าป่าอย่างเดียวเลย คือคือรถแม่งขับยากกว่าเดิมขนาดผมผมปรับแบบ medium มาเลยนะ ระดับขับรถอะ medium ก็ขับเร็วอยู่ ถามว่าเราจะไปสร้างถิ่นฐานไหนกันหรือเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะเราอาจจะสร้างเลยก็ได้นะ สร้างที่พักพิงแถวแถว บี สองก่อนไหม ฐานยึดมั่นกัน ถ้าเราจะไป เอ๊ะเราไปสร้างแถวประภาคารเนี่ยไม่ดีมั้ง ประภาคารไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ผมว่าเราสร้างแถว บี สองไง สร้างชั่วคราวไปก่อน สร้างรอพวกนั้นก่อน
ตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งเข้าสนามบิน บีหนึ่ง
โอเค ผมกำลังไปถึงสนามบินในไม่ช้า ไม่มีปืนด้วย แจ๋ว เออ อืม ถ้าถามความสวยของของเกมนี้อ่ะ ผมให้ ผมให้ระดับความ ความ ความสมจริงตอนนี้เหรอ ผมให้สักหก ภาพสวยเหรอ <laughs> ให้สักแปดพอ ที่ให้แปดไม่ให้เพราะอะไร มันทำคอมกูแหลก <laughs> เดี๋ยวคอมแรงๆก่อน เดี๋ยวให้สักสิบ ละเอียด ละเอียดยิบ อันนี้ อันนี้ผมปรับ very low นะครับ อันนี้ขนาด very low นั่นแหละ ยังสวยขนาดนี้ ปรับ epic จะขนาดไหน เดี๋ยวรอกันนะ อีกไม่นาน เราจะได้การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ มาแล้ว อัพแค่นี้ไปก่อน ยังไม่ตั้งอีกค่อยอัพ สามศูนย์แปดศูนย์ ทีเดียวไปเลย สามศูนย์หกศูนย์ ธรรมดานะ ไม่ใช่ สามศูนย์หกศูนย์ Ti
นั่นแหละผมผมคุณอยู่ตรงมาที่รั้วจะเห็นผมเลย หักขวานิดนึงหักขวานิดนึง หักขวานิดนึงผมเห็นคุณอยู่ละ หักอีกหักอีกหน่อยเห็นยังเห็นยัง นี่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 เห็นยังเห็นยัง
โอ้โห แล้วแบบแพทใหม่แม่งเสื้ออะไรก็ช่างเถอะแม่งมองไม่เห็นเลยอะตอนกลางคืนอะ
ผมปิด night vision ก่อน
แล้วครับตีกัน ผมใส่เสื้อ
เฮ้ยแต่รถมันสวยขึ้นหรือเปล่า
รถมันเงาขึ้น
เออมันดูมันเงาเงาขึ้นนะ
อ่ะ เชนตีอะ ขึ้นยัง อ่า
กดแล้วใส่ต้องออกเข้าใหม่วะ
ทำไมอะ
อ่ะเขายังเขายังเขายัง
ยัง
ไม่เห็นชื่อว่ะ
ถ้าเข้า
เอาใหม่เอาใหม่
ถ้าเข้าก็ต้องเห็นชื่อ
มันกดแล้วมันเป็นแบบเดิมอะกดแล้วไม่ติดอะต้องออกเข้าใหม่ กดเอาใหม่เอาใหม่มาชวนผมใหม่
ได้ยัง
ไม่ได้แล้วออกเข้าใหม่เดี๋ยวผมออกแป๊บนึง
โอเคได้ได้ได้โอ้อีเช้าเขามีกระเป๋าเว้ยเรายังไม่มีกระเป๋าเลยเลย
ไปผมไปคุกมาไงของเต็มเลย
นี่ผมไม่ได้ไปคุกผมฟาร์มอยู่แถวหมู่บ้านแล้วผมออกเกม
เก้ามม
เอ้ยซองใส่ปืนสามารถใส่ของได้แล้วเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย แพทนี้ใส่ของได้ด้วยจี้สัส
คุณใช้ปืนสั้นอะไรอ่ะเดี๋ยว
ผมใช้ขวานงูๆหนึ่งอัน <laughs> ไม่ได้ใช้ปืนสั้นอะไรทั้งสิ้นไม่มี
ได้กระสุนเก้ามมบานเลย
มันต้องการกระเป๋า
มีแม็กเก้ามมด้วย
อืม เอเคได้คันเบ็ดมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่หลอก ผมได้แม็กเอ้แม็ก พี เค เอ็ม มาด้วย กินข้าวก่อน อันนี้ใช่ข้าวไหมวะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้เราสามารถ อัดกระสุนได้ได้จากข้างนอกเลยไม่ต้องเก็บใส่ตัว แต่ก่อนโอ๊ย
ไม่ ไม่ไม่
ได้ระเบิด
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ในกล่องอ่ะมันเก็บมันมันใส่ตัวไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ระเบิดมาลูกนึง
เชียบ
กระสุน เจ็ด
มาเลยครับ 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 ผู้ฆ่าพิทักษ์โลกไอ้สัตว์ ฆ่าพิทักษ์โลก
เดี๋ยวเอา
อืมอ๋ออืม เดี๋ยวหลายๆคนเดี๋ยวเขาสงสัยกันว่า ทำไมไม่เปิดรายการแบบเจไดไม่มีเจไดยังไงล่ะ <laughs> เจไดได้ทำการหายไปเรียบร้อยไม่มีเจได ตอนนี้ก็มีแค่แก๊งขวานซิ่งแค่นั้นแหละ เอาเปิดแล้วดีกว่ากล่องนี้
ผมพอดีได้ออก
ออกจากวงการเอ้ยปู่มณีไปออกกำลังกายมาแข็งแกร่งขึ้นกล้ามใหญ่ขึ้นตอนนี้
ออกไป
ไม่มีปู่ไม่มีปู่มณีต่อไป
ไม่เจอ เจอรองเท้าไอ้นี่แล้วว่าไฮกิ้งไฮกิ้ง
เก้ามม
โอ้วันนี้ตอนนี้ไป ออกกำลังกายมาเอ้ยฉีดสเตียรอยด์มา
ถ้าเจอถ้าเจอคอมแบทเก็บไว้ให้ผมเลยนะ
นี่นี่ผมได้แล้วรองเท้า hiking boot สีเขียวเลยแบบที่ผมใส่อยู่อะ
โอเค อ๋อ
หายากด้วยนะสีเขียวอะ
แพทที่แล้วไม่มีแม่เหรอแพทนี้ไม่น่าจะมีเยอะอยู่แหละ
มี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  แต่ที่แล้วมีผมไปเก็บได้แต่หายากแต่แพทเนี้ยเจอสองคู่ละ
มีเหรอ ก็น่าจะหาง่ายนะแพทนี้ แพทนี้น่าจะเป็นอะไรที่ easy แน่ๆอืมสวัสดียามเช้า เอาไปทำไม่เองเนี่ย เนี่ยสาเหตุที่ผมอยากเปิดเฟซไปในคอม เออชอบ ชอบแพทใหม่ตรงที่ว่ามันมองเห็นง่ายขึ้นนะ
ดูแบบพามุมมองพระอาทิตย์ขึ้นก็สวยกว่าเดิมนะ
อืม
แสงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเกมมันทำดีมากเลยอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนนำแสงงู
สมแล้วกับเกมที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปดอะมันอัพมันอัพมาเรื่อยเลย
เออดีแล้วเกมที่ดีแล้วเกมไม่โดนทอดทิ้ง
ใน skill ขับรถเราก็ต้องโมกันมาโมกันใหม่หมดเลย <laughs>
เฮ้ยเกียร์ขับรถผม แมนนิ่งอยู่นะ
เก้าผมขับได้ร้อยสามห้า
อ๋อ
ก็ตอนแรกผมยังกากเลยผมขับมาอย่างว่าผมสายฟาร์มอยู่แล้วผมก็ขับไปทั่ว จนขึ้นมันร้อยสามห้า
ขับตอนไหนอะตอนนี้เหรอ
เปล่าหมายถึงแต่ก่อนอะตอน
แต่ก่อนจะลืมผมขับได้เท่าไหร่ร้อยหกสิบ
นั่นแหละแต่ก่อนผมขับแค่ได้แค่ประมาณเจ็ดแปดสิบเองแต่ก่อนแรกๆนะแรกๆนะ
อืม
ผมก็
ถ้าผมอัพถ้าผมอัพอัพแบบขับรถมา advance นะ <laughs> นั่นแหละ <laughs> พุ่งทะยาน อ๋ออ๋อมันเลี้ยวยากมากเลย
ก็เราไอ้ skill มันยังไม่นั่นไง กากอยู่
ไม่คือมันปรับใหม่หมดเลย แมนนิ่งก็คือมันต้องเลี้ยวง่ายอยู่แล้วดิ มันปรับแบบให้เลี้ยวยากกว่าเดิมอีก ถ้ามาทำรายละเอียดครับดีนะ พวกเครื่องเสียงพวก อ่าเข็มไมล์รถอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมว่าเราจอดข้างทางตัดไม้ทำกล่องกันก่อนดีกว่าไหม
เราไม่มีเชือก
ก็เชือกก็คราฟจากไอ้นี่ไงต้นไม้เล็กๆอะ
อ๋อเออใช่
ทำกล่องไม่งั้นฟาร์มอะไรไม่ได้เลยจะได้ฟาร์มไปเรื่อย
จัดไปงั้น
ๆเนี่ยพุ่มหน้าก็ได้ผม เอาเลยครับพุ่มนี้เลย
คือเบรกกันนะ นี่คือผมเบรกกันนะไม่ใช่ว่าไม่เบรก
นะขวานอยู่ไหนวะ เชือกให้อ่ะ เลย
คาพวกสี่กล่อง ต้องใช้ตะปูด้วยเนี่ย ตะปูได้เก็บมาไหม
อันนี้ก็กล่องธรรมดาก่อนอะไม่ต้อง
นั่นแหละกล่องธรรมดาต้องใช้ตะปูด้วย อะไรนะ โดนอะไรนะ
โดนธานอสดีดนิ้วไง
ข้าคือชะตาที่ไม่อาจลิขิตได้เพียง
แปะ แปะเดียวเท่านั้นแหละ
สูงสุดสู่สามัญ
แล้วนี่ตอนนี้กลับไปสร้างบ้านกันที่ไหนครับเนี่ย
มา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 แถว บี สองดีกว่าเพราะว่า B เราเราต้องใช้เราต้องใช้น้ำด้วยเพราะว่าน้ำมันมีปลา
กำลังคิดอยู่ว่า กลับมาอยู่แถว บี สองมันน่าจะได้หวดคนเยอะกว่านะไปอยู่ข้างบนแม่งไม่มีใครเลย
เออข้างล่างดีกว่ามันมันได้หวดด้วย มันมันกว่าเยอะเลย
ต้อง
เดี๋ยวผมต้องเข้าผมต้องเข้าผมผมต้องเข้าไปดูผมต้องเข้าไปดูเว้ย
ต้องเอาโค้ดออก
เอาแล้วงี้เซิร์ฟเวอร์ มัน patch ไปมางี้แล้วเซิร์ฟเวอร์มันเปลี่ยนไหม มันต้องไปเซตอะไรเพิ่มปะ
แล้ว
ต้องถามต้องถามคุณเจมส์ปะ
ไม่ ทุกอย่างคือรีใหม่หมดเลย
ไม่ไม่หมายถึงว่ามันมีอะไรให้ตั้งค่าเพิ่มมากกว่าเดิมหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้อง
ไอ้ bug ไอ้ bug ไอ้ bug ซอมบี้หายหรือเปล่าไอ้ห้าร้อยไอ้ที่มันได้แค่ห้าร้อยจากพันหนึ่งอะ
ไม่แน่ใจ
ผม
น่าจะหายหรือเปล่าแต่น้ำแม่งสวยจัด
ภาพสวยมากคุณลุง ภาพใหม่สวย แสงแดดแสงอะไรสวย
สวยเลยเหรอ
ตอนกลางคืนไม่มืดอีกต่อไปแล้ว
สวย
กลางคืนไม่มืดแล้วตอนนี้ กลางคืนไม่สว่างแล้วตอนนี้
กลางคืนจะสว่างนิดๆไม่ไม่มืดไม่มืดสนิทเหมือนแต่ก่อน
มันมีแสงดาวไง อีกไม่นานใจเกินรอเดี๋ยวก็ได้อัพการ์ดจอละ เดี๋ยวเราวิศวกรเรามาสร้างบ้านกัน
วิศวกรหรือวิศวกะ
วิศวกะ ผมเนี่ย
เฮ้ยน้ำก็สวยว่ะน้ำน้ำแบบสีอมน้ำสวยมากเลย
สีมรกต
ใช่น้ำสวยลุงน้ำสวยมากเลย สวยกว่าเดิมเยอะเลยอะ น้ำสีแบบออกเขียวๆฟ้าๆสวย
แม่สีมรกต เดี๋ยวเราไปสกอร์กัน อ่า ก็ไม่เจอกันนานนะครับผมก็ มีข่าวอะไรจะแจ้งให้ทุกคนทราบ ตั้งแต่แพทใหม่มานี้ เกม SCUM นี้เขาให้ขั้นต่ำของการ์ดจอนี้ต้อง หนึ่งศูนย์หกศูนย์ขึ้นไป แต่ของผมไม่ถึงยังไงล่ะ ของผมแค่หกห้าศูนย์ Ti เอง อืม แต่ก็อาจจะมีคลิปมาเรื่อยๆฮะ แต่อาจจะมาช้าหน่อย เพราะว่า อัดไม่ได้จริงๆ มันกระตุกมากๆเลย ผมเล่นขนาดผมเข้าเกมยังเข้าไม่ได้เลยฮะ เอฟ พี เอส ตกเหลือสิบสอง สิบสาม อย่างเงี้ย ยิงปืนผมเลยโคตรกาก อาจสงสัยว่าทำไมตอนนี้ถึง อืม ถึงลื่นไม่กระตุกไม่กระตุก เพราะว่า <laughs> ผมลบเกมทุกอย่างในเครื่องผมทิ้งหมดเลยเพื่อเกม SCUM เกมเดียว ชีวิตมันเศร้านะฮะ สำหรับคนคอมกาก แต่ก็อยากทำคลิป <laughs>